สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครู A อนุบาล 3 นะคะ ในวันนี้คุณครู A มีเรื่องราวและกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งเรื่องมาฝากเด็กๆ ท้ายสัปดาห์แล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร สำหรับวันศุกร์นี้คุณครู A ยังอยู่ในเรื่องของค่านิยมไทยนะคะ แต่หัวข้อจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาของคนไทยค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ มีคนหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีน คนไทยที่มีเชื้อสายมอญ คนไทยที่มีเชื้อสายมาลายู จึงทำให้มีศาสนาที่คนนับถือหลายๆศาสนาด้วยกันอย่างเช่น พระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาของคนไทย มาดูศาสนาแรกกันนะคะ นั่นก็คือศาสนาพุทธค่ะ ศาสนาพุทธนะคะ เป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่นับถือ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเลยนะคะ คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธค่ะ ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของคนไทยในด้านต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ไทย อย่างเช่น ด้านอุปนิสัย หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลต่อการอบรมสั่งสอนด้วยนะคะ ด้านสังคม สังคมไทยเนี่ยมีวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นศูนย์กลางในการดำรงชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ ในศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาที่มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา และสอนให้เราทุกๆคนเชื่อในศักยภาพของตนเอง ว่าเราเนี่ยสามารถพัฒนาจิตใจไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบได้ด้วยอะไรคะ ด้วยความเพียรพยายาม ความมุ่งมานะของตนเอง ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ค่ะ ศาสนาที่สอง ก็คือศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาสำคัญศาสนาหนึ่งของโลก นับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียวนั่นก็คือพระอัลลอฮ์ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม เราเรียกว่ามุสลิม ซึ่งแปลว่าผู้แสวงหาสันติ หรือผู้นอบน้อมต่อประสงค์ของพระเจ้านะคะ และ ศาสนาที่สามเรียกว่าศาสนาคริสต์ค่ะ ในศาสนาคริสต์เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรพระเป็นเจ้า ในศาสนาคริสต์ก็ยังสอนว่าพระเจ้าทรงประทานศีลธรรมประจำใจให้แก่มนุษย์ ให้มนุษย์เนี่ยรู้จัก ดี รู้จักชั่ว มนุษย์จึงจำเป็นต้องมีศาสนาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เราเนี่ยได้เลือกกระทำแต่สิ่งที่เป็นคุณงามความดี เอาละค่ะเด็กๆ ทั้งสามศาสนาที่เราได้รู้จัก ล้วนเป็นศาสนาที่ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ สอนให้คนละชั่วประพฤติดี เมื่อทุกคนคิดดีทำดีพูดดี และปฏิบัติตนเป็นคนดี ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เพราะทุกๆศาสนาล้วนสอนให้เราทุกคนเป็นคนดี เมื่อศาสนา สอนให้เราเป็นคนดีแล้ว เราปฏิบัติดีแล้ว ก็ย่อมส่งผลดีนั่นก็คือทำให้สังคมเนี่ยมีความสุขปราศจากความเดือดร้อนค่ะเด็กๆ สำหรับค่านิยมไทยในสัปดาห์นี้ เด็กๆเรียนรู้แล้วได้รับความรู้เรื่องอะไรบ้างคะ อย่าลืมมาบอกคุณครูบ้างนะคะ ในเรื่องของค่านิยมไทย เอกลักษณ์ของความเป็นไทย สิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะเด่นของสังคมที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างไปจากชาติอื่น เพราะเกิดจากการสั่งสมของวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี มาเป็นเวลาช้านานเลยค่ะเด็กๆ เอกลักษณ์ไทยจึงเป็นเอกลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาวไทยทุกคน ในการมีชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ภาษา ศิลปะ หรือศิลปกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารด้วย การแต่งกาย การดำเนินชีวิตของคนไทยทุกคน นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ประจำชาติไทย ซึ่งเป็นลักษณะเด่นเฉพาะที่ประเทศอื่นหรือชาติอื่นๆไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนหรือว่าเด็กๆทุกคน เราจึงเนี่ยต้องช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริม และพัฒนาเอกลักษณ์ไทยให้อยู่คู่กับสังคมไทยไปตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครู A ก็มีเรื่องของค่านิยมไทยมาสรุปให้เด็กๆฟังเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกิจกรรมท้ายบทเรียนกันเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ คุณครูก็ยังมีกิจกรรมปั้นเพื่อกล้ามเนื้อมือให้เด็กๆได้ปฏิบัติกิจกรรมอีกนะคะ ในกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์ข้อให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกกล้ามเนื้อมือของตนเองให้แข็งแรง เมื่อกล้ามเนื้อมือของเราแข็งแรงแล้วเนี่ยจะส่งผลดีนั่นก็คือทำให้เราเนี่ย เขียนลากเส้นได้เส้นตรง ได้เส้นเข้มและก็ไม่เมื่อยมือนะคะ มาดูกิจกรรมแรกกันเลย ให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันเป็นตัวเลขอาราบิกเลข3นะคะ แล้วก็เลข4เพิ่มมาด้วยอีก1เลขค่ะ เมื่อเด็กๆปั้นแล้วก็ให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันเป็นตัวพยัญชนะไทยตัวจอจาน ที่สำคัญเมื่อปั้นเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเนี่ยถ่ายรูปมาส่งคุณครูในไลน์กลุ่ม เพื่อที่จะมาดูความตั้งใจของเด็กๆว่าเด็กๆทำได้สวยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรม ปั้นดินน้ำมันเสร็จแล้ว อย่าลืมที่จะทำใบงานหน้านี้ด้วยนะ สำหรับแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ให้เด็กๆเปิดไปหน้านี้เราจะเจอหน้านี้นะคะ การบ้านหัวข้อแรก ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพ และชื่อการละเล่นไทยให้สัมพันธ์กันค่ะ ภาพแรกครูเออธิบายก่อนนะ ภาพแรกเขาเล่นอะไรคะ เขาเล่นอะไรคะ เขาเล่น รีรีข้าวสารค่ะ เด็กๆก็โยงมาเลย มาหาคำว่ารีรีข้าวสารนะคะ ตัวหนังสือหรือประโยคนี้ให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังนะคะเด็กๆ ภาพที่สอง เขาเล่น มอนซ่อนผ้าค่ะ เด็กๆก็โยงเส้นไปเลย ภาพที่สาม เขาเล่นอะไรคะ ถือไม้อันนึงปิดตาด้วย เรียกว่าการเล่นเด็กไทยแบบปิดตาตีหม้อค่ะเด็กๆ และภาพที่สี่เด็กผู้ชายกำลังเดินกะลา เขาเรียกว่าการละเล่นแบบนี้ก็คือเดินกะลาค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะง่ายไหมคะเกี่ยวกับการโยงเส้น ง่ายมากเลยนะคะ เพราะเด็กๆตั้งใจทำเลยนะคะ มาดูภาพที่2หรือการบ้านที่2ให้นักเรียนจับคู่รูปภาพที่เหมือนกัน และระบายสีให้สวยงาม มาดูภาพแรกเด็กๆต้องดูนะคะว่าภาพแรกเนี่ย ในฝั่งซ้ายมือเราเนี่ย ไปเหมือนกับภาพในฝั่งขวามือคือภาพไหน นี่คือภาพที่เด็กๆนั่งสมาธิ มีพระสงฆ์นั่งใต้ต้นไม้แล้วก็นั่งสมาธิด้วย ดูต่อ ภาพที่สองเป็นภาพที่คุณครูกำลังเล่านิทานใต้ต้นไม้ให้เด็กๆฟัง ภาพที่สามก็คือ เด็กๆทุกคนช่วยกันมีจิตสาธารณะในการช่วยกันเก็บใบไม้ เก็บขยะภายในวัดค่ะ ทีนี้เด็กๆก็มาดู ฝั่งขวามือนะคะ ว่ามีภาพใดที่เหมือนบ้างมาดูภาพแรก ภาพแรกพระ สงฆ์กับนักเรียนนั่งสมาธิ เราก็ดูฝั่งนี้มีไหมเจอแล้วโยงเส้นไปหาภาพที่สองของฝั่งขวามือค่ะ ภาพที่สองคุณครูเล่านิทาน จากในหนังสือนิทานให้เด็กๆฟังใต้ต้นไม้ เราก็ต้องมาดูฝั่งนี้เจอแล้ว อยู่ภาพที่3ของฝั่งขวามือ และภาพสุดท้ายเด็กๆช่วยกันกวาดใบไม้ในวัดค่ะ เรามาดูฝั่งขวามืออยู่ภาพแรกของฝั่งขวามือให้เด็กๆโยงเส้นให้ถูกแบบนี้ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมที่จะถ่ายรูปมาส่งงานคุณครูด้วยนะคะ เอาเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของค่านิยมไทย เด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของอะไรบ้าง อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนคุยกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครู A มีกิจกรรมหรือเรื่องอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นั้น เด็กๆต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ